ก่อนที่จะมาเป็นนักบิน เป็นนักแสดง มีเป็นนักอะไรบ้างครับเนี่ยตอนนี้
หนูก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราอยากอยู่ในสายอาชีพนี้เราจะทำยังไงให้เรามีอายุการทำงานในสายอาชีพนี้ได้เยอะขึ้นแล้วมันก็จะต้องกลับมาเรียน ground เพื่อที่จะเรียนเกี่ยวกับเครื่องวัดบนเครื่องบินหนูแอบเอาคอนโดไปขาย
เอาคอนโดไปขาย
เพื่อที่จะไปเรียน
เอาละยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป้ไอเฮิร์บนะครับ EP นี้มาอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในปทุมธานี ชื่อว่าร้านเว็บไซต์นะครับ เข้ามาก็แปลกๆอยู่เหมือนกันว่าโอ้โหมีหลายอย่างเลยทั้งรถทั้งเรือ แต่วันนี้เนี่ยจะเจอใครติดตามให้ดีบอกเลยครับว่าวันนี้เนี่ย สวยระดับนางสาวไทยเลยที่ใครติดตามช่องนี้อยู่นะ แล้วก็เธอคนนี้เนี่ยจะมาเล่าประสบการณ์การบินให้ฟังว่าเป็นอย่างไรนะครับผมแต่ก่อนจะไปเจอเธอนั้นนะครับ เพราะว่าเราอะนัดกินข้าวกับเธอคนนี้ไว้นะครับ แต่ก่อนจะไปเจอเธอเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนเรียวๆนี่แหละ ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารเนาะก็คือตอนนี้ก็คือเงียบสงบมากเข้ามาในร้านเนี่ยเว็บไซต์เนี่ยมีเรืออันนี้อันนึงซึ่งเรากำลังจะใช้วันนี้นะ แล้วก็ผมเดาว่าน่าจะชอบ หลายอย่างในกิจกรรมทางรถทางเรือ ก็จะมีรถยุค 90 อันนี้ Civic E อะไรวะ รู้จักป่ะเนี่ย
ไม่เลยครับ
E K E J อะไรสักอย่างนี่รถ 90 นะเนี่ยพวกเนี้ย รู้ไหม ไม่รู้ไม่มีใครรู้เลย แต่ว่าเขาชอบสีแดงแน่นอน อันนี้ไม่รู้อันนี้น่าจะแพงนะ ไม่รู้ รถเล็กๆเนี้ย น่าจะแพง แล้วก็ เซรา สีแดงหมดเลย แน่นอนเจ้าของร้านต้องชอบสีแดงแน่ แล้วข้างหลังนี่เป็นโครงเจ็ตสกีเก่า นู่น มีหลายลำมาก ไปแอบดูหน่อยโอ้นี่เป็นเจ็ตยืนนะเนี่ย รุ่นเก่ามากอาจจะแบบเปิดมานานแล้วอะไรเงี้ย ก็ร้านนี้มีดียังไงก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะ โอ้มี classic car อีกหลายคัน เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเจอกับ ผู้ร่วมรายการที่เรานัดไว้นะครับ เดี๋ยวมาเดินกันเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่เป้
แนะนำครับผมคุณก้อย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณก้อยเป็นใครมาจากไหนครับเนี่ย แนะนำช่องเราหน่อยครับ
ก้อย <laughs> ให้ก้อยเป็นพิธีกรเลยนะไม่ใช่อ๋อแนะนำทางช่องใช่ไหมคะ
แนะนำ AC หน่อยครับ ใช่ ใช่ครับ
ก้อยนะคะก้อยกรกฎค่ะก้อยเป็นนักบินแล้วก็นักแสดงค่ะ
นักแสดงช่องไหนครับเนี่ย
ช่องวันค่ะ
ช่องวัน
ช่องวัน 31
เอาละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกชีวิตของคุณก้อยกันแล้วกันนะครับ ว่า ก่อนที่จะมาเป็นนักบิน เป็นนักแสดง มีเป็นนักอะไรบ้างครับเนี่ยตอนนี้ เป็นหลายนักเลยผมอยู่ใกล้ๆแล้วเขินจังเลยอ่ะ
เป็นใช่ค่ะ
ต้องโทร ขออนุญาตก่อนนะ วันนี้จะมากินข้าวกับสาวหนึ่งท่าน นะครับแต่โอเคไม่ทันแล้ววันนี้เราไปทานข้าวกันเลยแล้วก็ระหว่างทานเนี่ยเดี๋ยวช่วยให้คุณก้อยเนี่ยเล่าประสบการณ์การบินให้ฟังหน่อยว่า ก่อนที่จะเป็นนักบินหญิง ผมเดาว่าในประเทศไทยน่าจะมีอยู่ไม่กี่คนป่ะ
ใช่ค่ะก็แต่ว่าช่วงที่ก้อยเรียนก็มีน้อยลงแต่ตอนนี้ก็มีเยอะขึ้นแล้ว
เรียกได้ไหมว่าเป็นรุ่นบุกเบิกป่ะ บุกไหม
จะดูแก่ไปไหมคะ <laughs> บุกนิดนึง
ไม่ บุกนิดนึงแต่ว่าหวังว่า FC น่าจะได้แรงบันดาลใจจากคลิปนี้นะครับเดี๋ยวตามไปคุยกันข้างในครับ โอเคครับคุณก้อยเรามานั่งที่ร้านละนะครับแต่อย่างแรกเลย เดี๋ยวค่อยคุยอีกนิดนึงขอสั่งอาหารมาทานไปด้วยก่อน
ได้เลยค่ะ
เข้าใจว่าตอนนี้ตอนเที่ยงแล้วแล้วก็หน้าเริ่มหยดละ
<laughs>
สั่งอาหารหน่อยครับขอน้ำด้วยน้ำด้วย คุณก้อยทานน้ำอะไรครับ
ทานน้ำเปล่าดีกว่าค่ะ
น้ำเปล่าน้ำเปล่าหน่อยน้องน้ำเปล่าคุณก้อยลองดูครับอยากทานอะไร
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ พี่เป้ชอบทานอะไรคะ
ผมทานได้หมดเลยครับ
เอาอะไรเบาๆเพราะน้ำหนักหนูขึ้นมาตั้ง4 โลหนูต้องหาอะไร
ไปทำอะไรถึงขึ้นล่ะครับเนี่ย แต่จริงๆนักบินไม่เกี่ยวกับน้ำหนักนะ
ทานของหวานเยอะ ไม่เกี่ยวค่ะแต่ก็เวลานั่งก็จะอึดอัดหน่อย
อ๋ออึดอัด
เข็มขัดก็จะรัดเยอะหน่อย
เราต้องเปลี่ยนครับ
<laughs>
แก้ไขปัญหาง่ายอะไรดีครับคุณก้อยครับ
ได้ขอไข่ตุ๋น
ไข่ตุ๋น
ใช่ค่ะ
คุณก้อยไม่ทานเผ็ดใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยทานเผ็ดค่ะ
ข้าวแค่หนึ่งจานเรามาแบ่งกันได้ครับเพราะว่าเราจะลดคาร์บครับ ครับ
<laughs>
ขอบคุณครับ แล้วขอน้ำด้วยนะครับน้ำเปล่าครับหรือจะน้ำไม่เปล่าดีครับคุณก้อย
น้ำเปล่าดีกว่าค่ะ
น้ำกาแฟ
กาแฟก็พอดีก็ทานมาแล้วได้วันละแก้วค่ะ
<laughs> โอเค เอาล่ะครับ ก็คุยไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
อยากย้อนกลับไปตอนแรกเลยคำถามแรกเลยอยากรู้ว่าทำไมถึงอยากเป็นนักบิน
เริ่มจากก้อยเป็นแอร์มาก่อน
อ้าว
ใช่ค่ะ
อ้าวไม่ได้เป็นนักบินเลยเหรอ
ไม่ได้เป็นนักบินเลยเริ่มจากที่เป็นแอร์มาก่อนแล้วเรารู้สึกว่าเราอยู่ในสายอาชีพนี้
อ่า
เราชอบการทำงานที่จบไปเป็นวันๆอะไรเงี้ยค่ะเป็น routine ที่แบบตื่นนอนทำงานแล้วก็จบไม่ต้องมาคิดมากไม่ต้องมาคิดเยอะ
เอาใหม่ผมว่าต้องเล่าใหม่ละขอย้อนกลับไปอีกก่อน
ค่ะ
ประวัตินักบินหญิงต้องศึกษาเยอะๆ ตอนเป็นเด็กๆนี่อยู่ที่ไหนทำอะไรอ่ะ
ตอนเป็นเด็กๆจริงๆก็เป็นเด็กต่างจังหวัดพี่เป้คืออยากจะบอกว่าอาชีพแอร์
อ่า จังหวัดอะไรเนี่ย
จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะเกิดอุตรดิตถ์แต่ว่าก็มี
อุตรดิตถ์
คนเหนือ
คนเหนือ
คนเหนือเจ้า
โอ้โอเค
แต่พูดเหนือไม่ได้นะ
โอเคครับ <laughs> พูดเหนือหน่อยครับ
<laughs> พูดเหนือได้
แนะนำตัวเอง <laughs> ผ่านภาษาเหนือได้ไหมครับ
ไม่ได้
พูดไม่ได้โอเคครับ
อะเพราะที่บ้านไม่ได้พูดเหนือพูด
โอเคครับเหมือนกันเลยครับผมคนอีสานพูดไม่ได้เหมือนกันครับ
อ๋อ บัตรประชาชนคือปทุมก็คือเป็นบ้านของคุณอาตอนมาอยู่กรุงเทพค่ะก็คือไปแปะไว้ที่นั่นแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนทะเบียนบ้านตอนนี้อยู่ทองหล่อ
เอา อ่า โอ
คนกรุงเทพ้ กรุงเทพแท้ๆเลยตอนนี้
กรุงเทพไปแล้วโอเคโอเคอ่ะ
ค่ะ
อุตรดิตถ์แล้วยังไงครับเรียนที่นู่นแล้วยังไงครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ในเรื่องอาชีพแอร์โฮสเตสหรือว่านักบินเป็นอาชีพที่ค่อนข้างไกลเกินเอื้อม
อืมอืม สำหรับเด็กต่างจังหวัดเนาะ
ใช่ค่ะไม่
ย้อนหลังกลับไปเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้ว
ก็คือไม่แทบจะแบบไม่ได้
เขาไม่ถึงเขาไม่ถึง
เข้าไม่ถึง
อืม
เราจะได้เรียนรู้แต่อาชีพพยาบาลทหารตำรวจคุณครูเราจะรู
อืม จริง
้จักแค่อาชีพแค่นี้
เออจริง
อืม
เวลาสมัยก่อนเวลาแนะแนว
ใช่ใช่
มีรู้ว่าคุณครูแนะแนวก็บอกว่าเออก็เลือกเป็นแค่นี้แหละ ทหารตำรวจคุณครูเลือกเอาประมาณนี้
ใช่ค่ะข้าราชการหมอหมอนี่อาชีพแบบติด
เออเออไม่มีอาชีพนักบิน
top อันดับหนึ่งเลยคุณหมอแต่ตอนนั้นเราเรียนไม่เก่งไง
อืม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  ครับครับ
<laughs> เราก็เลยแบบเออคุณหมอเราก็ไม่น่าจะได้เรา
อ่า
ก็เลย แล้วเราชอบเรียนภาษาตอนเข้ามหาลัยเราก็เลยเรียนภาษาค่ะแล้วก็มีโอกาสได้ไป
ครับ
เรียนภาษาที่ซานฟราน
อืม
อืมแล้วก็กลับ
ไปซานฟรานเลย
ใช่ค่ะที่แคลิฟอร์เนีย
อ่า
ใช่ซานฟรานซิสโกที่แคลิฟอร์เนียแล้วก็พอกลับมาก็ยังไม่มีงานแล้วแต่นั่งนั่งดูทีวีกับคุณพ่ออยู่ตอนนั้นมีรายการ
ครับ
The Angel นางฟ้าติดปีกค้นหาแอร์โฮสเตสทางช่อง3ทำร่วมกับสายการบินนกแอร์
โอ้ย นานมาก
นานมากหนูเป็นรุ่นนั้นแหละค่ะ
นึกออกอยู่
<laughs>
อ๋อแล้วไปทำอะไร
แล้วก็ไปสมัครใช่ค่ะไปสมัครแล้วก็ได้อันดับหนึ่งมาก็เลยได้เป็นแอร์ของสายการบินนกแอร์ตอนนั้น
ไปสมัครเข้า อ๋อ โอ้อ๋อนี่คือเปลี่ยนชีวิตที่รายการทีวี
ใช่ นั่งดูอยู่กับคุณพ่ออยู่เพราะคุณพ่อก็ไล่ไป
อ่า
สมัครลองไปสมัครดูไหมลูกอะไร
แล้วตอนนั้นน่ะทำอาชีพอะไรอ่ะ
ตอนนั้นยังไม่มีค่ะเรียนจบมาแล้วก็ไปที่บอกไปอยู่ที่ซานฟรานแล้วก็กลับมาแล้วก็
อ๋อ
ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลยค่ะแล้วพอดีนั่งดูทีวีอยู่พอดีคุณพ่อก็เลยบอกลองไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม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  อืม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 
ก็เลยไปสมัครแล้วก็ได้
สมัครปุ๊บได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นมากี่ปีอะไรยังไงครับขยับขยายยังไงต่อ
ตอนเป็นแอร์ก็สัญญามัน3 ปีใช่ไหมคะแล้วเราจะต้องต่อสัญญาที่สองละ
อ่าฮะ อ่าฮะ
ตอนนั้นเราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเราชอบ การทำงานในสายอาชีพนี้
ครับ
คุณค่า
เฮ้ยทำไมมือสั่น
<laughs> เจอนักบินสาว
เธอนักบินสาว เธอนักบินสาวครับ
น้ำเกือบไม่เต็มแก้ว
รายการ The Angel มาปุ๊บได้เป็นแอร์เปิดปุ๊บแล้วหลังจากเป็นแอร์ที่รายการที่นกแอร์แล้วยังไงต่อครับ
ก็ด้วยความชอบในสายอาชีพนี้ใช่ไหมคะเราเป็นแอร์ทำได้ถึงแค่อายุ35
อืม เอ้า
เราก็มอง
ไม่จริงจริงเหรอ
35 40 45ถ้าเกิดเป็น purser อะไรเงี้ยถ้าปกติการเกษียณอายุมัน60ใช่ไหมคะถ้าด้วยอาชีพทั่วๆไปเนาะก็จะไปที่60แต่แอร์ค่อนข้างจะน้อยกว่านั้น
อ่า อ่า
หนูก็เลยมองว่าถ้าเกิดเราอยากอยู่ในสายอาชีพเนี้ยเราจะทำยังไงให้เรามีอายุการทำงานในสายอาชีพนี้ได้เยอะขึ้น
อืมอืมอืม
ก็เลยไปสอบ นักบินค่ะลองสอบดูแล้วก็สอบผ่านก็เลยเริ่มเรียน
นักบินนี่คือ CPL
CPL ค่ะ Commercial Pilot License
หรือว่าสอบ นักบินเป็นของ airline หรือสอบนักบินที่ข้างนอกหรือยังไงครับ
อ่า เหมือนของก้อยจะไป take course กับโรงเรียนการบินชื่อโรงเรียนไทยอินเตอร์ฟลายอิง
ของสายการบินไทย
ไม่ใช่ค่ะเป็นโรงเรียนแบบ
ไม่ใช่
ที่เขาสร้างมาเพื่อเรียนบินโดยเฉพาะสำหรับนักเรียนที่ต้องการที่จะเรียนบินค่ะ
อ่า อ่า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 ในประเทศไทย
ก็ ในประเทศไทย
ซึ่งปัจจุบันนี้มีเยอะไหม
ปัจจุบันนี้ก่อนหน้านี้มีเยอะกว่านี้ตอนช่วงก่อนโควิดนะคะแต่ตอนนี้ก็เริ่มหายไปบ้างแล้วค่ะตอนนี้ก็จะมีท่าที่ดังๆก็จะเป็น
อ่า อ๋อ
BAC
BAC อ่ารู้จัก
แล้วก็สบพสบพคืออยู่ที่หัวหินนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ของไทยอินเตอร์ฟลายอิงที่หนูรู้แล้วก็มีของบางกอกแอร์เวย์ที่เขาทำอยู่ที่สุโขทัยที่หนูรู้ตอนนี้มีแค่มีสี่สถาบันตอนนี้นะคะที่ทราบ
อ่า อ่าซึ่ง เขาจะให้เรียน CPL Commercial Pilot License
Pilot License ใช่ค่ะคือก่อนที่จะเรียน
ใช่ไหม
CPL ได้อะมันจะมี PPL แล้วก็ CPL
อ่าใช่ อืม
ก็ต้องไปสอบ Class 1 ก่อน
เบรกก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวเผื่อใครไม่รู้จัก
ค่ะ
CPL PPL คืออะไรเอ่ย
PPL คือ Private Pilot License ก็คือบินสามารถเรียนบินได้แต่ว่ารับผู้โดยสารไม่ได้ก็เป็นเหมือนคนที่ขับเครื่องบินส่วนตัว
อ่า อืม
ก็คือได้ license ในการขับเครื่องบินส่วนตัวแต่
อืม
CPL ก็คือ Commercial Pilot License สามารถบินรับผู้โดยสารได้
อ่าฮะ โอเคครับผมแล้วที่ไทยอินเตอร์
ค่ะ ไทยอินเตอร์ฟไลท์ค่ะ
สามารถ ทำ CPL ได้
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
ได้ทั้ง PPL ทั้ง CPL
โอเค
ก่อนที่ก้อยจะเรียนทางโรงเรียนก็บอกให้ไปสอบ Medical Class 1 ก่อนก็คือเป็นจุดเริ่มต้นที่เป็นสิ่งที่นักบินที่จะบินรับผู้โดยสารจะต้องมีเหมือนเขาภาษานักบินเขาจะเรียกว่าสอบจิตสอบจิตแพทย์
อ่าฮะอันนี้ยังไม่ได้เข้าไปเรียนนะแค่ทำ medical อย่างเดียว
สอบจิตเวช ยังค่ะ ใช่ค่ะต้องสอบให้ผ่านก็คือพอก้อยไปสอบนี้ผ่านก็เลย take course เรียน
อ๋อ โอเคโอเค ครับ
CPL ค่ะ
อืม แล้วพอสอบผ่านปุ๊บเรียน
ค่ะ
แล้วมันเรียนยากไหมครับหรือยังไง
สำหรับก้อยมันยากมากเพราะว่ามีทั้งฟิสิกส์คณิตอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้จบสาย ถึงแม้ว่าตอนมัธยมก็เรียนสายวิทย์มาก็จริง
เรียนสายวิทย์
ใช่ค่ะแต่ตอนเข้ามหาลัยก็เรียนภาษาล้วนๆเลย
เรียนภาษา
ตอนเราไปเริ่มเรียนเราก็ ค่อนข้างหนักสำหรับเรา
ปกติคุณก้อยแบบเรียนเก่งหรือว่าเรียนปานกลางหรือเรียนยังไง
ตอนเด็กๆอะเก่งแต่ว่าใช่ค่ะพอมาก็มันก็
อ่าเรียนเก่ง
เริ่มเริ่มแบบไม่ได้เก่งในเรื่องของวิทย์คณิตอะก็ไม่ได้ชอบอยู่แล้วก็ชอบทางด้านภาษาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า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 ครับผมแล้วก็ตอนเข้าไปแรกๆอ่ะผมว่าคนดูอยากรู้มากเลยว่าตอนเข้าไปแรกๆอ่ะคือแบบ
นั่นแหละค่ะ ค่ะ
มันมีแต่นักบินผู้ชายอ่ะใช่ไหม นักบินผู้หญิงคือมัน ตอนครูว่าน่าผมเดาว่าน่าจะเป็นผู้ชายเนาะ
ค่ะ
แบบเอ้ยมีใครบอกไหมไม่ต้องเรียนหรอกเป็นไปไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันน่าจะมีบางคนที่หนูไปปรึกษา พี่นักบินนะบางคนเขาก็จะเหมือนอารมณ์แบบว่า
อืมอืม
บุคลิกของเราอย่างนี้อาจจะไม่เหมาะอาจเขาจะเห็นว่าเราเป็นคนเหมือนหวานหวานอ่อน อ่อนหรือว่าอ่อนโยนหรือว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าหนูไม่แน่ใจเขาอาจจะบอกว่า
อ่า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  แล้วจริงเป็นอย่างนั้นไหมครับ
<laughs> ก็มีคนบอกว่าใส่ชุดนักเรียน
หัวเราะอย่างนี้เนี่ยแปลว่าอะไรวะ
ก็ไม่เชิงค่ะเวลาเราตั้งใจเราก็จะทำได้
โอเคโอเคแล้วยังไงต่อครับก็พอเข้าไปเรียน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยไม่แน่ใจก็จะมีคนที่แบบว่าคิดว่า นักบินหญิงไม่น่าจะเป็นได้หรอกมั้งใช่ไหม
ใช่มีคนมองแบบนั้นเหมือนกันว่าเหมือนเราอาจจะขี้กลัวหรือเปล่าก็มีคนแนะนำว่า
อ่า อ่า
ลองไปเรียนก่อนอย่าเพิ่ง <chuckles> จ่ายเงินหมดเพราะว่าไม่รู้มันจะมี
เพราะค่าเรียนมันแพงตอนนั้นกี่บาทอะ
ใช่ค่ะ 2.5 ล้าน
ค่าเรียนตอนนั้นนะกี่ปีแล้วอะ ถ้าบอกปีก็ต้องรู้จักอายุสินะเนี่ย
6 ปีหกประมาณ6 7 ปีใช่ค่ะ
6 ปี 7 ปี2.5 ล้าน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็น่าจะแพงขึ้นป่ะ
ไม่แน่ใจเลยค่ะน่าจะอาจจะน้อยลงหรือน่าจะเท่าเดิมเพราะว่าเรื่องตอนนี้อุตสาหกรรมการบินไม่ใช่ค่ะ
อืม ใกล้เดิมอ๋อ เศรษฐกิจมันไม่ดีอืมอืมอืม2.5 ล้านก็คือแบบเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างหนัก
ใช่ค่ะ
กับแบบเปลี่ยนจากแอร์มาเป็นนักบินเนาะ
นักบิน ใช่
อืมแล้วก็ คำสบประมาทก็เยอะเนาะแล้วอ่ะไปเรียนเสร็จไปเรียนก็คือผ่านไปเรื่อยๆหรือระหว่างทางเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ใช่ ระหว่างทางโชคดีที่เพื่อนดีได้เจอเพื่อนที่เขาช่วยเพื่อนผู้ชายเขาจะ
เพื่อนหรือเพื่อนผู้ชายผู้หญิง
เพื่อนผู้ชายค่ะส่วนมากจะเป็นเพื่อนผู้ชายเขาค่อนข้างจะมี
อ่า
passion ในเรื่องการบินเนาะส่วนมากเขาก็จะแบบจบวิศวะกันเขาก็จะเข้าใจในเรื่องฟิสิกส์หรือว่าเรื่อง อะไรต่างๆนานาที่มันเกี่ยวกับการบินในเนื้อหาการเรียนนะคะเขาเข้าใจค่อนข้างเร็วกว่าเรา
อ่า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  อ่าอ่าอา
เขาก็จะสอนเราอะไรเรามีคำถามอะไรเงี้ยเราก็ให้เขาติวให้ช่วยกันค่ะก็เลยผ่านมาได้แต่ละ
อ๋อ
phase ก็คือค่อนข้าง ก้อยว่าสำหรับก้อยมันก็ค่อนข้างผ่านมาได้ด้วยความ ไม่ได้ยากมากแต่ก็ไม่ได้ง่ายมากค่ะ
อ๋อ เรียนกี่ปีอะ
14 เดือนค่ะที่ได้ license ครบนะคะ
เฮ้ยก็ปีกว่าๆเอง
ก็ปีกว่าๆใช่เพราะก้อยขยัน
อ่า
ไปเก็บชั่วโมงขยันขึ้นไปบินเก็บชั่วโมงแล้วก็สอบ
เดี๋ยวมันต้องแบ่งเป็นเรียนกับบินป่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีเรียน ground
อ่า
ก่อนพื้นฐานแล้วก็ไปเรียนใน
อ่าอ่าอ่า
phase ของยังไม่ต้องใช้เครื่องวัด ก็คือเหมือนดูข้างนอกเขาเรียกว่า VFR บินแบบ VFR ใช้ Visual บินอะไรค่ะ
ไม่ดูอะไรเลย
ใช่ก็ดูแต่ข้างนอกแล้วมันก็จะต้องกลับมาเรียน
อ๋อ
ground เพื่อที่จะเรียนเกี่ยวกับเครื่องวัดบนเครื่องบินแล้วเราก็ใช้ตรงนั้นแหละค่ะ
อ่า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 
บินต่ออะไรอย่างเงี้ยก็จะแต่ละ
อ่า
step ก็เป็นตาม step ไป
เวลาเรียนก็คือจะมีเครื่องบิน train ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
บินเครื่องเล็กเซสนา172
เชสนา172เนาะเดี๋ยวฝาก
ใช่
insert ด้วยว่าเป็นอย่างไรมันมีกี่ใบพัดเอ้ยไม่ใช่มีกี่เครื่อง
มีเครื่องเดียวค่ะเป็นเครื่องเดียว
มีกี่เครื่องมีเครื่องเดียวมัน
ใช่ค่ะ
ผมจำได้ว่าถ้าเป็น PPL อ่ะมันจะมี Single Engine กับ Multi Engine ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็น
ใช่ค่ะ Single Engine
Single Engine อื อยากรู้ว่าจำนวนคนที่เรียนสมมติว่าเข้าไปเรียน100คนอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วจบออกมากี่คนอะหรือว่าจบหมด100คนหรือว่ามีคนไม่จบไหมหรือว่าจบช้ากว่าเพื่อนหรือเป็นไง
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่าคนที่ไม่จบก็จะมีแค่ประมาณ5%ของจำนวนใช่ไม่เยอะค่ะเพราะอาจจะมีคนจบบางทีเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องมีนะคะคนที่ขึ้นไปตัดสินใจไปเรียนแล้วขึ้นสตาร์ทเครื่องแล้วเขากลัวกลัวเสียงเครื่องบิน
โอ้ก็ไม่เยอะนะ เอา
แล้วเขาก็ไม่ชอบบางคนขึ้นไปแล้วเมาเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไม่ชอบเขาก็เลิกเรียน
เอา อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นประมาณนี้มากกว่า
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม เอาละครับวันนี้อาหารมาละอย่างแรกเลยที่นั่นก็คือเดี๋ยวทานไปด้วยกันแล้วก็คุยไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยววันนี้จริงๆแล้วเนี่ยหลังจากที่เราคุยกันเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้คุณก้อยเนี่ยทดลองฝีมือจริงเราต้องใช้พลังงานครับเพราะฉะนั้นต้องกินก่อน
ได้เลยค่ะ ทดลองฝีมือ
ใช่ในการบินเครื่องบินเล็กของเราอีกสักครั้งหนึ่ง
หมายถึง จริงเหรอคะ
ใช่แล้วครับ
ตื่นเต้น
แต่วันนี้ เราไม่ได้อยู่ที่รันเวย์ปกติผมจะอยู่ที่รันเวย์
รันเวย์เครื่องบินเล็กเหรอคะ
ใช่มันเป็นรันเวย์เป็นถนนวันนี้เราจะอยู่ที่แม่น้ำนี้
อ๋อนี่ก้อยก็เพิ่งรู้นะคะเนี่ยว่าเครื่องบินเล็กมีรันเวย์ด้วย
เพราะ ใช่มีรันเวย์เฉพาะเลยเอาล่ะก่อนที่จะไปเรามาเริ่มทานกันก่อนดีกว่าทานไปคุยไปอ่ะอันนี้ไข่ตุ๋นของคุณก้อยนะครับ
ได้
ขออนุญาตนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
อ่า เดี๋ยวตักให้เลย ทีเนี้ย ผมอยากรู้ว่าตอนที่คุณก้อย
ขอบคุณค่ะ
เรียนจบแล้วใช่ไหม
ค่ะ
มันจะต้องแบบ รับผู้โดยสารละหรือทดลองรับก่อนดีกว่า
ค่ะ
คนที่คุยขึ้นเครื่องบินคุณก้อยคนแรกเป็นใครอ่ะ
ที่เป็นผู้โดยสารคุณพ่อนั่นเองค่ะ คุณพ่อเป็นผู้โดยสารคนแรกเลย
คุณพ่อ พ่อมีลูกกี่คนอ่ะ
คนเดียวค่ะ
อุ้ยจริงดิ แล้วไม่กลัวให้ลูกไปเรียน
กลัวตอนแรกคุณพ่อ
ทานนะครับ
ความดื้อของก้อยก็อยากจะเล่า
อืม อืม
<chuckles> หนูแอบเอาคอนโดไปขายเพื่อที่จะไปเรียน
เอาเหรอ แอบเอาไปขาย ชื่อเป็นของเราป่ะ
เพื่อที่ ใช่ค่ะ
โอ้ อืม
เพื่อที่จะไปเรียนบิน <chuckles> เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ห้าม
ครับ แล้วตอนนั้นน่ะมุ่งมั่นยังไงถึงอยากจะบิน ต้องมีความดื้อมากๆเลยแหละ หรือว่าแอบชอบนักบินก่อนแล้วเอา
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบหนูจะเดินตามทางไปอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะเฮ้ยผมพูดถูกเลยเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ไม่
<laughs> เป็นไงครับ
ก็นั่นแหละค่ะเหมือนเริ่มจุดเริ่มต้นคือเป็นแอร์แล้วก็แบบเราอยากเรียนบินตั้งแต่เป็นแอร์แล้วคุณแม่ก็ เป็นห่วงไม่ได้อยากให้ทำอาชีพนี้เท่าไหร่ทั้งคุณพ่อคุณแม่ด้วยตอนเด็กๆเราเป็นลูกคนเดียวแล้วพ่อถ้าพูดตรงๆว่าพ่อก็ค่อนข้างห่วง
อืม อืม
เลี้ยงให้อยู่ในกรอบตลอดค่ะก็ตั้งแต่เป็นแอร์เขาห้ามเราแต่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราทำได้จะไปเรียนบินเขาก็ไม่ได้อยากให้ไปก็เลยขายคอนโดแล้วก็แอบเรียนจนเรียนจบแล้วถึงบอกว่า
อืม อืม
ให้พ่อขึ้นมาลองขึ้นเครื่องบินไหม
เฮ้ยจริงดิก็คือไม่รู้มาเป็นปีๆนี่นะ
ใช่
แล้วไม่รู้ว่าลูกไปเรียนบินเหรอ
เราก็ไม่ลงใช่เราไม่ลงโซเชียลเลยแล้วพ่อก็ไม่รู้เลยค่ะ
ไม่รู้ว่าเรียนบิน
ใช่จนมารู้ตอนใกล้ๆจบแล้วเรา
โอ้โห
หนูตัดสินใจว่า
ใจเด็ดมาก
หนูจะยังไม่บอกจนกว่าหนูจะทำได้
ใจโคตรเด็ด
อืม
ผมบอกเลยครับว่าเป็นผมผมไม่กล้าทำอย่างนั้นนะมีปัญหากับพ่อแม่แน่นอน <laughs> โดนด่าเละ เออโอเคแล้วไงพอแบบเรียนจบแล้วพอไปชวนขึ้นบินปุ๊บพ่อมีความรู้สึกยังไงตอนนั้น
พ่อบอกเวียนหัว
เวียนหัวแล้วตัวเองอ่ะ
<laughs> หนูไม่เวียนค่ะแต่หนูเอาหมายถึงว่าความรู้สึกของหนูที่เอาพ่อคือดีใจจริงๆแล้วว่าพ่อชอบขึ้นเครื่องบินแล้วพ่ออยากเป็นนักบินค่ะ
อ๋อพ่ออยากเป็นนักบิน
อืม ใช่ค่ะแต่คุณพ่อก็ไม่มีโอกาสได้ไปเรียนบินแล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้เป็นนักบินหนูจริงๆแอบเป็นความรู้สึกภูมิใจเหมือนกันที่ทำให้คุณพ่อได้แล้วก็ให้คุณพ่อมาขึ้นเครื่องหนู
อื
คนแรกเลย
ม
แต่คุณแม่ไม่ยอมขึ้นคุณแม่กลัว
อืม จนถึงวันนี้ขึ้นยัง
ไม่ขึ้น
จริงอ่ะ
ใช่ <laughs> คุณแม่ไม่กล้าขึ้นเครื่องเลย
เอ้า เอ้า
เครื่องอะไรคุณแม่ก็ไม่กล้าขึ้นก็เลยเป็นคุณพ่อที่เป็นผู้โดยสารคนแรกแล้วเป็นคุณพ่อคนเดียวที่มาขึ้นเครื่องตอนได้บิน
อืม รู้สึกแบบวันแรกที่มันจะต้องมีการบินอะไรพวกนี้นะมันเขาจะมีบินเดี่ยวใช่ป่ะ
อืม
วันแรกที่ first flight เดี่ยวรู้สึกยังไงครับ
ใช่ค่ะ รู้สึกเราเป็นอิสระ
อ้าวเหรอ
<laughs>
โอ้โหแต่ว่าเก็บกดวะเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ ก็มีความ คือก่อนที่จะ solo flight อ่ะ
อืม
ครูการบินเราก็จะถามกันว่ามั่นใจแล้วหรือยังจริงๆเขาจะปล่อยตั้งแต่
อืม
วันก่อนที่ก้อยจะโซโล่แล้วค่ะแต่ก็บอกว่ายังไม่มั่นใจ
อ่า
วันนี้ยังไม่เอานะยังไม่ปล่อยนะยังไม่บิน
อืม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 
จนอีกวันนึงแล้วเขาก็ถามอีกรอบนึงวันนี้ล่ะมั่นใจหรือยัง เราก็บอกมั่นใจแล้วครูก็เลยปล่อยค่ะ
อืม อืมเครื่องบินตอนนั้นที่บินคือเครื่องบินอะไรอ่ะ
เซสนาสอง172ค่ะ
อ๋อก็เป็นไอ้ single engine อยู่เหมือนเดิมตัวที่ฝึกนั่นแหละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อื ม
เพราะก่อนจะไป multi engine ได้ก็ต้องปล่อยเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวนี้ก่อน
ใช่ค่ะ
ถึงจะไป multi แล้วถึงจะเป็น
ใช่
airliner
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเอาล่ะหลายคนอยากรู้ว่าก่อนที่จะเป็นนักบินน่ะมันต้องเตรียมใจกับอะไรบ้างคือต้องใจแข็งขนาดไหนที่ไปขายคอนโดไปเรียนเลยที่พ่อไม่รู้ เออ
<laughs> การเตรียมใจตอนเป็นนักบิน
อืม
ตอนนั้นแค่คิดอย่างเดียวว่าเราอยากทำอะไรเราอยากมีอาชีพตรงนี้ต่ออะไรเงี้ยแค่นั้นเลยค่ะแล้วก็ทำ
อืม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  อ่าแค่นั้นเลยคือเป็นความตั้งใจล้วนๆอืม
เป็นความตั้งใจล้วน
แล้วทุกวันเนี้ยพอมาเป็นนักบินจริงๆแล้วอะ
ๆค่ะ
บินสายการบินอะไรครับ
Thai Flying Service ค่ะ
Thai Flying Service
ไทยใช่ค่ะเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง charter flight บินให้โรงแรมโซเนวาคีรี
อ๋อเป็น charter
ใช่ค่ะกึ่งกึ่งคือ จะเป็นservice ทางโรงแรมที่ให้บินกับให้คนที่ไปพักที่โรงแรมอะค่ะแต่ว่ามันก็จะมี
อ่า
schedule เป็นเดือนเดือนนะคะ
ที่โรงแรมอะไรนะ
โซเนวาคีรีที่เกาะกูดค่ะ
เกาะกูดอ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วบินวันหนึ่งกี่ flight ครับบินเยอะไหม
เยอะนะคะตอนผู้โดยสารช่วง high season ผู้โดยสารที่มาพักก็เยอะก็เยอะเหมือนกันค่ะ
อืมเอ้ยเดี๋ยวเราลองไปเกาะกูดดูดีกว่า
ใช่
อืม อืมเพิ่งรู้ ผมคิดว่าบินไปอเมริกา
โอ้
<laughs>
<laughs> บินภายในประเทศได้แล้วค่ะ
การเป็นนักบินอ่ะ มันส่งผลกับ การใช้ชีวิตส่วนตัวไหมครับแบบเช่นแบบ โดยทั่วไปกับชีวิตครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อืม
ชีวิตครอบครัวในเรื่องส่วนตัว
อืมมันส่งผลไหมกับการที่เราเป็นนักบินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีนะคะนอกจากเรื่องการตื่นการหลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะบางทีก็จะมีตื่นเช้า flight เช้าตื่นตี 4อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะเป็นประมาณนั้นมากกว่า
อืม
แต่อยู่ที่นี่ก็ชอบตรงที่ เขาจะบินแค่ ดึกสุดก็แค่2 ทุ่ม มันก็เป็นเวลาที่ค่อนข้าง เป็นเวลาเดียวอะค่ะไม่ได้แบบ
แล้วเราบินจากสุวรรณภูมิไปที่นู่นเหรอ
เกาะไอซีใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจละ ก็คือไม่ได้จริงๆไม่ได้ประจำที่นู่นประจำที่กรุงเทพแล้วบินไปนู่นแล้วบินไปกลับ
ใช่ค่ะสุวรรณภูมิใช่ค่ะ
ก็จะเป็น flight แบบค่อนข้าง special นิดนึง
ใช่ค่ะ รับผู้โดยสารเฉพาะกลุ่ม
อ๋อ
ส่วนมากจะเป็นต่างชาติค่ะ
เออเออแล้ววางแผนยังไงต่อครับเกี่ยวกับ อาชีพนักบินของเราอยากจะเป็น airline ไหมไปบินเจ็ดอะไรนะ 787 อะไรอย่างนี้เออ
อ๋อโบอิง ก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะไปนะคะแต่ตอนนี้ยัง คือก้อยด้วยมีอาชีพอย่างอื่นด้วยค่ะตรงเนี้ยก็ค่อนข้างตอบโจทย์ใช่ค่ะก็มีอาชีพนักแสดงแล้วก็ตอนนี้
เป็นนักแสดง อ๋อ อันนี้ในวงการนักบินนี่ถือเป็นนักบินที่สวยที่สุดแล้วหรือเปล่าครับ
ค่ะมีนักบินสวยๆอีกเยอะเลย <laughs> ค่ะ
<laughs> โอเค โอเคครับแล้วก็มีคนอยากรู้ว่าทำงานเครียดไหมกับการบิน อืม
เครียดตอนสภาพอากาศไม่ดี แล้วก็เครียดตอนถ้าบางทีแบบ
อืม
มีเคส สมมติว่า ผู้โดยสารแบบอยากจะเอาแอลกอฮอล์ขึ้นมาดื่มบนเครื่องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยของเรามันเป็น
ครับ
special flight เนาะเราก็ค่อนข้างในการที่จะพูดคุยกับเขาในเรื่องเนี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
เขาจะค่อนข้างเหมือนคาดหวังว่าเฮ้ยเรามาเหมือนเป็น private flight เราต้องทำได้สิอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีถ้าเกิดเขาเมามากๆเราก็
อ่า
ไม่ค่อยอยากให้เขา ดื่มต่อเท่าไหร่อะไรเงี้ยอันนี้ในเรื่องของการเครียดสำหรับผู้โดยสาร
มัน นานไหมไปเกาะกูดอ่ะชั่วโมงหนึ่งปะ
ชั่วโมงเดียวค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้แบบเป็นปัญหามากส่วนมากจะเครียดใน เรื่องของสภาพอากาศมากกว่าจะบินยังไงให้ smooth บินยังไงผู้โดยสารสบายมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราต้องวางแผนทุกๆอย่างตลอดเวลา
อืมอืมอืม อื มอืมอืมอืมแล้ว วางแผนยังไงกับอนาคตนักบินต่อครับ
ก็คงจะ เก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆแล้วก็อาจจะสอบเป็นกัปตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม ตอนนี้เป็น co-pilot ปะ
ใช่ค่ะการเป็นกัปตันก็คือเป็น
อืม
ตำแหน่งที่สูงสุดของการเป็นนักบินแล้วค่ะ
อ่าอธิบายหน่อย co-pilot กับกัปตันต่างกันยังไงเผื่อคนไม่รู้
co-pilot กับกัปตันก็คือ
อืม
การเรียกว่าเป็นนักบินเนี่ยคือมันเป็นอาชีพเนาะแต่ว่า
อ่า
co-pilot ก็คือตำแหน่งกัปตันก็คือตำแหน่ง
อ่า อืม
co-pilot ก็ตำแหน่งบ่งบอกว่าเป็น co-pilot ก็คือจะมีสามขีดบนไหล่ บังสามบังกัปตันก็จะมีสี่ ซึ่งจริงๆอ่ะทำหน้าที่ใกล้ เหมือนกันหมดเลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นหรือว่าตอนจะต้องตัดสินใจอ่ะการตัดสินใจของกัปตันก็คือเป็นการตัดสินใจสุดท้ายใช่ค่ะ
อืม เป็น final อืมอืมเช่นจะ land ตรงไหนจะลงน้ำดีไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> โอเคครับผมก็อยากรู้ว่า สังคมนักบินหญิงมันมีเยอะไหมครับในเมืองไทยเปรียบเทียบกับผู้ชายหรืออะไรแบบเนี้ย
ผู้ชายก็ยังเยอะกว่าค่ะแต่ผู้หญิงก็เยอะขึ้น
อืม อืม เยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
แล้วเป็นอาชีพที่สบายไหมครับนักบินเนี่ย
วันที่สบายก็รู้สึกว่าสบายนะคะแต่วันที่หนักก็คือหนักมากๆเหมือนกัน
อื
อืม
ม เพราะว่าต้องแบกรับภาระ
<laughs> ใช่ค่ะ
ของผู้โดยสารที่อยู่กับเราเนาะ
ใช่แตกต่างกับตอนเป็นแอร์ตอนเป็นแอร์เรามีอะไรปรึกเราก็โทรหากัปตันว่ากัปตันเขาเอายังไงดีนู่นนี่นั่นแต่พอเราเป็นนักบินเองอะเราต้องคิดเองแล้วก็ต้องตัดสินใจให้เร็วแล้วก็ถูกต้องที่สุดอะค่ะ
อืมอืม อ่าอืมอืมอืมเอาละครับผมว่าได้ฟังดูก็แบบ รู้ถึงความมุกมานะเลย คือถ้าเป็นผมเนาะย้อนกลับไปแบบเป็นช่วงคุณก้อยที่มีคอนโดอยู่ผมคงไม่อาจจะไม่ขายคอนโดไปเรียนนักบินหรอก <laughs> อันนี้เรียกว่า เป็นคนดื้อเงียบไหม
<laughs> มีแต่คนบอกแบบนั้นนะคะแต่หนูคิดว่าหนูไม่ได้ดื้อนะคะ
เออ เออ
ทุกอย่าง <laughs> ทุกอย่างมีเหตุผล
อืมอืมแต่ผมเชื่อว่าคุณก้อยก็น่าจะวางแผนชีวิตตัวเองไว้ละ
ใช่
ว่าจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่า เรื่องเนี้ยก็อยากจะ ส่งต่อถึงแบบ FC คนดูแหละว่าที่เราแบบ มุ่งมั่นทำอะไรสักอย่างหนึ่งผมเชื่อว่าจริงๆผู้หญิงไม่กี่คนหรอกนะที่แบบ รู้สึกว่า ลุกขึ้นมาแล้วจะไปเป็นนักบินอ่ะ
ค่ะใช่
อืมมันน่าจะแปลกมากๆเลยแต่คุณก้อยก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเป็นนักบินก็เป็น นักบินผู้หญิงก็เป็นได้แล้วก็เป็นได้ดีด้วย นะครับจริงๆจะไปเป็นนักแสดงก็ได้เป็นนักบินก็ได้คุณก้อยก็ยังเลือกเป็นนักบิน
ค่ะ
นะครับซึ่งแบบ เป็นอะไรที่แบบว่า มีความ มานะแล้วกัน ผิดอาจจะแบบ คนปัจจุบันนี้อาจจะแบบว่าไม่ค่อยมานะเท่าไหร่หรืออะไรก็อยากให้ดูตัวอย่างคุณก้อยเป็น <laughs> ตัวอย่างก็แล้วกันนะครับผมเอาล่ะก็หลังจากนี้เนาะหลังจากที่เรานั่งคุยกันสักพักหนึ่งแล้วผมอยากให้คุณก้อยเนี่ย อธิบายฝีมือการบิน ให้เราบินให้ดูหน่อย เราอ่ะมีเชสนาเหมือนกัน
ค่ะ
แต่เชสนาคุณก้อยบินเนี่ยจะเป็นลำอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่ก็เชสนาผมอ่ะจะเป็นลำเท่านี้ ผมอยากคุณก้อยอ่ะบินขึ้นจากน้ำคิดว่าไปลงที่เกาะกูดให้ผมดูหน่อย
อืม จริงเหรอคะเครื่องเล็กเหรอคะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
โห
เดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จก่อน
แอบกังวล
นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปคุยกันอ้อทิ้งท้าย
ค่ะ
มีคนถามมาว่าสุดท้ายแล้วอ่ะถ้าอยากเป็นนักบินอ่ะ ต้องทำยังไงครับ ฝากหน่อย
ถ้าอยากเป็นนักบินต้องอดทนค่ะ <laughs> ไม่ใช่ต้องก็คือตอนนี้นะคะ
มันต้องมีตังค์ด้วยไหมหรือว่าเขาให้กู้ได้หรือยังไงอ่ะ
อืมไม่แน่ใจ
เกิดไม่มีคอนโดทำไงอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าเรื่องการกู้น่าจะมีนะคะ
มีใช่ป่ะอืม
น่าจะมีแต่เราไม่แน่ใจใน process นี้
อืม
แต่ถ้าถามว่าจะต้องทำตอนนี้มันมีให้เลือกหลายทางนะคะตอนนี้เริ่มมี มหาลัยที่เปิด
ครับ
คณะที่เป็นสำหรับการบินนะคะ
อืม
มีหลายมหาลัยพอสมควร
ครับ
ที่เป็นทางเลือกคือเราไม่ต้องเสียเวลาเรียนมหาลัย
ครับ ครับ
คือเราเรียนเข้าคณะนี้เลยแล้วก็จบมาแล้วก็สามารถสอบ
อืม
license CPL ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคอยากจะฝากอะไรไหมครับเกี่ยวกับน้องๆที่แบบว่าอยากจะผลักดันตัวเองเป็นนักบินอะไรอย่างเงี้ยที่ดูช่องเราอยู่
ก็อยากจะบอกว่าถ้าเกิดตั้งใจทำอะไรแล้วอ่ะก็สุดท้ายทุกคนก็ว่าความตั้งใจมันไม่เสียเปล่าอ่ะอย่างน้อยระหว่างทางเราก็จะได้อะไรกลับมา
อืม
แล้วก็ถ้าเราตั้งใจเต็มที่ยังไงเราก็ทำสำเร็จค่ะที่สำคัญคือความอดทนจริงๆ
โอเคอดทนเข้าไว้นะครับผมเอาล่ะเดี๋ยว EP หน้าเราจะมาดูคุณก้อยเนี่ยบินเครื่องบินเชสนาของเรากันนะครับแล้วมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ อยากให้รู้ว่าการเข้าสภาพอากาศเข้าเมฆเวลาฝนตกหนักๆเครื่องมันไม่ตกไม่อยากให้กลัวค่ะ ไม่อยากให้กังวลกันไปอะไรอย่างเงี้ยสั่นไปก็ไม่เป็นไรค่ะ
สั่นไปก็ไม่เป็นไร แต่จริงๆมือนักบินอะสั่น
<laughs> ในใจคือตุ๊บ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 
ป่ะ <laughs>
ไม่ตกค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จติดตามไว้ EP หน้านะครับเดี๋ยวคุณก้อยจะมาบินให้ดูนะครับผมโอเคไป